สวัสดีครับวันนี้การยางแห่งประเทศไทยจังหวัดกำแพงเพชรขอพาท่านผู้ชมนะครับมาดูการสาธิตการทำถนนยางพาราซอยซีเมนต์นะครับบดอัด อันนี้อยู่ที่ตำบลวังไทรอำเภอคลองขลุงนะครับเดี๋ยวไปรับชมกันนะครับ
ถนนเส้นนี้นะครับเป็นถนนเส้นหัวถนนหนองไก่ฟ้านะครับได้รับการสนับสนุนจาก การยางแห่งประเทศไทยภาคเหนือนะครับงบประมาณ ห้าแสน บาทแล้วก็ทางสหกรณ์กองทุนสวนยางชางลาวก็สนับสนุนงบเพิ่มเติมถนนนี้จะไม่มีฝุ่นนะครับปราศจากฝุ่นแล้วก็เป็นถนนที่อัดเรียบสนับสนุนงบประมาณโดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชรให้เครื่องจักรมานะครับ
ก็จะเป็นถนนเส้นแรกในจังหวัดกำแพงเพชรที่มีการบูรณาการระหว่าง พืชหรือว่าต้นไม้ที่หลายๆท่านเนี่ยก็คงจะรู้จักกันก็คือต้นยางหรือว่าไม้ยางหรือว่ายางพารานั่นเองนะฮะยางพาราส่วนใหญ่แล้วเราก็จะมักเข้าใจกันว่าคนที่จะเอาไปผลิตเป็นยางรถยนต์หรือว่าเอาไปเป็นแผ่นพื้นยางเพื่อดำเนินกิจกรรมเพื่อลดแรงกระแทกและก็ผลิตในเครื่องของเครื่องใช้ในครัวเรือนหรือเครื่องใช้ส่วนตัวแต่เดี๋ยวนี้นะครับนวัตกรรมใหม่ๆจากน้ำยางของเราเนี่ยนะโดยใช้ยางพาราเนี่ยสามารถเอามาผสมผสานเอามา มิกเป็นนวัตกรรมใหม่ในการก่อสร้างถนนเพื่อที่จะใช้โทรคมนาคมให้กับพี่น้องเราในทุกๆมิติได้เช่นเดียวกันและก็ในวันนี้นะครับในนามของสหกรณ์กองทุนสวนยางในเขตปฏิรูปที่ดินชากังลาวเราก็ได้ดำเนินการเขียนโครงการเพื่อที่จะของงบประมาณจากส่วนภาครัฐนะครับมาดำเนินการซึ่งวันนี้ก็จะมีในส่วนของหน่วยงานภาครัฐก็จะประกอบไปด้วยท่านสหกรณ์จังหวัดกำแพงเพชรนะครับท่านเกษตรจังหวัดท่านเกษตรและสหกรณ์จังหวัดและก็ภายใต้การอำนวยการของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชรคือท่านชาวลิตแสงอุทัยวันนี้นะครับท่านชาวลิตแสงอุทัยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชรท่านก็จะเดินทางมา ตรวจเยี่ยมชมโครงการในวันนี้ด้วย
ต้องหนาบางๆเลยแข็งแรงเลย
บ้านมะนาวไม่เอาผมจะเอาไปสารกลาง ยินดีรับเลย
หลายท่านก็คงจะเคย
วันนี้นะคะที่เรามาทำพิธีเปิดถนนนะคะโครงการ
นั่งนึกนอนนึกหรือคิดคล้ายๆกันนะครับว่ายางพาราเนี่ย
ยางพาราของปูนซีเมนต์นะคะเป็นถนน
จะมาทำถนนได้หรือ
เส้นแรกในจังหวัดกำแพงเพชรนะคะเป็นถนนปลอดฝุ่นเป็นถนนปลอดภัยและเป็นถนนเส้นที่สามารถ
นะวันนี้สามารถทำได้เลย นะครับราคายางพาราจะได้สูงขึ้น ก็จะทำให้
ลดต้นทุนการก่อสร้างได้ดีที่สุดเลยนะคะ
เกษตรของเราโดยเฉพาะท่านที่ปลูกยางพาราเนี่ย
ดังนั้นการดำเนินการก่อสร้างในครั้งนี้ต้องขอขอบคุณ
ก็จะได้เม็ดเงินเม็ดทองเอาไว้ใช้จ่ายใน
หน่วยงานภาคีต่างๆนะคะที่ทำให้งานประสบความสำเร็จโดยเฉพาะองค์การบริหารส่วนจังหวัด
ครอบครัวกันต่อไป โดยเฉพาะพี่น้องทางการเกษตรกลุ่มสหกรณ์กองทุนสวนยางนะครับ
กำแพงเพชรนะคะที่สนับสนุนเครื่องจักรเครื่องมือและอุปกรณ์นะคะ
ในเขตปฏิรูปที่ดินชากังลาวจำกัด
ขอบคุณสมาชิกสหกรณ์ทุกท่านเลยที่ใช้แรงกายนะคะในการร่วมกันทำงานให้ถนนเส้นนี้ประสบความสำเร็จนะคะ
ภายใต้การบริหารงานของท่าน ประธานนะฮะวินัยพัฒสุวรรณ หรือว่าผู้ใหญ่ในของเรา แล้วก็ยัง
ผมเป็นตัวแทน สหกรณ์กองทุนสวนยางชากังราวนะครับ มีความรู้สึกดีใจมากนะครับ วันนี้ที่เห็นแขกผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ ไม่ว่าผู้ราชการจังหวัดนะครับผอ.การยางเขตนะครับ ได้เดินทางมาร่วมงานถนนพาราซีเมนต์ของจังหวัดกำแพงเพชรเส้นแรกนะครับ เราดึงงบประมาณมาจากการยางแห่งประเทศไทยเพื่อให้เป็นศูนย์เรียนรู้เป็นโมเดลให้กับองค์การท้องถิ่น จะได้เอาไปเข้าแผนเพื่อพัฒนาทำถนน เกษตรกรก็จะได้ราคายางที่ดีขึ้นนะครับ เราเอายางมาใช้นอกระบบ และพี่น้องเกษตรกรยังจะได้ใช้ถนนที่ดีนะครับ ภาครัฐเราเองยังได้ประหยัดงบประมาณนะครับ ในเรื่องของการซ่อมบำรุงอีกเช่นกันนะครับยางถนนพาราดินซีเมนต์พี่น้องหลายคนนะครับ มองว่าเป็นถนนที่ไม่ดี ผมอยากให้มาดูนะครับ ตอนนี้ตั้งอยู่ที่หมู่ที่สิบตำบลบางไทรอำเภอคลองขลุงนะครับ มันเป็นเหมือนถนนดินแต่ไม่มีฝุ่นนะครับ
เดินได้ไหม เดินเดินเดิน
เอาแล้วก็ดูได้นะครับดูได้แล้วตอนนี้เรายังตอนนี้เรายังไม่ได้บดอัดนะครับ เราใช้ปูนปอดแลนพอเสร็จเข้ากับดินได้ เดี๋ยวเราก็จะเอาน้ำยางสดมาราด แล้วก็รดบดอัดให้แน่น และปล่อยสักสองวันนะครับ จะได้เป็นถนนที่แข็งมากนะครับถนนที่แข็งมาก เพื่อประโยชน์ให้กับพี่น้องเกษตรกร ขนสินค้าทางการเกษตร ออกไปสู่ตลาดได้อย่างดีครับ
หมดหรือยังเอ่ยขนมจีนน้ำยา ยังใช่ไหม
โรยด้วยยางพาราเสร็จนะครับ ก็มีการกลับดินนะครับ พร้อมกับบดแล้วตอนนี้ก็เริ่มจะมีการบดละ